ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลที่ทันสมัยที่สุดเกี่ยวกับอากาศยานทางทหาร เทคโนโลยีการบินและพลังแห่งกองทัพอากาศวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบแห่งอนาคตที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินที่ชื่อว่า RTAF Garuda X ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงการออกแบบใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความก้าวหน้าและความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยและของประเทศ Garuda X ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในสนามรบยุคใหม่ ที่ซึ่งความสามารถด้านสเตลธ์ความเร็วระบบอาวิโอนิกและเครือข่ายข้อมูลเป็นหัวใจสำคัญ การออกแบบของมันผสมผสานระหว่างหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงและเทคโนโลยีลดการตรวจจับทางเรดาร์ ตัวเครื่องมีเส้นสายที่คมกริบทันสมัย ตั้งแต่ส่วนหัวไปจนถึงปีกและแผ่นหาง ทุกส่วนถูกปรับแต่งเพื่อให้มีพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ต่ำที่สุด ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และสามารถเล็ดลอดผ่านระบบตรวจจับของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแนบเนียน ด้านขุมกำลัง Garuda X ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนกำลังสูงแบบคู่ ที่มาพร้อมความสามารถซูเปอร์ครูซหมายความว่าสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ afterburner คุณสมบัตินี้ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและทำให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากขึ้น แรงขับที่ได้ยังทำให้เครื่องบินปีนไต่ได้อย่างรวดเร็ว พลิกเลี้ยวได้ฉับพลันและเคลื่อนไหวกลางอากาศได้อย่างคล่องตัวราวกับท้าทายแรงโน้มถ่วง ระบบ อาวิโอนิกของ Garuda X ถือว่าล้ำยุคที่สุดเครื่องบินติดตั้งเรดาร์ AESA แบบสแกนอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้การรับรู้สถานการณ์รอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาสามารถตรวจจับเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม ขีปนาวุธและเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถก่อกวนเรดาร์และระบบสื่อสารของศัตรู อีกทั้งยังมีระบบ ไอ อาร์ เอส ที หรือ Infrared Search and Track ที่สามารถตรวจพบเครื่องบินสเตลได้ด้วย สำหรับระบบอาวุธ Garuda X ได้รับการออกแบบให้มีความสามารถหลากหลายทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินและปฏิบัติภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อาวุธหลักถูกเก็บไว้ในช่องอาวุธภายในลำตัวเพื่อคงคุณสมบัติสเตล แต่หากจำเป็นก็สามารถติดตั้งอาวุธหรือถังเชื้อเพลิงเสริมภายนอกได้เช่นกัน อาวุธที่รองรับมีตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ระเบิดนำวิถีอัจฉริยะไปจนถึงอาวุธโจมตีระยะไกลแบบ standoff ห้องนักบินของ Garuda X ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยอย่างเต็มรูปแบบ แผงควบคุมเป็นดิจิทัลทั้งหมดมีจอแสดงผลขนาดใหญ่ เอช ยู ดี แบบโฮโลกราฟิก และระบบควบคุมด้วยเสียงนอกจากนี้ยังมีระบบ เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลและให้คำแนะนำเชิงยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ นักบินจึงสามารถโฟกัสไปที่การตัดสินใจและการบินได้เต็มที่ ลดภาระการทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นคือความสามารถด้าน Network Centric Warfare Garuda X ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสู้เพียงลำพัง แต่สามารถเชื่อมโยงกับเครื่องบินลำอื่น โดรนดาวเทียมและศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้อย่างไร้รอยต่อ ทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบรบครบวงจร ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อสงครามยุคใหม่ที่อาศัยทั้งข้อมูลและการเชื่อมโยงมากกว่าพลังเพียงอย่างเดียว ระบบป้องกันตัวเองของ Garuda X ก็มีความก้าวหน้าไม่แพ้กันเครื่องบินมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเข้ามาของมิสไซล์ ระบบเตือนเลเซอร์ และมาตรการตอบโต้ทั้ง flare และ chaff เพื่อหลบหลีกการโจมตี นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาไปถึงระบบป้องกันเชิงรุกด้วยพลังงาน Directed Energy ที่สามารถก่อกวนหรือทำลายการนำวิถีของมิสไซล์ฝ่ายตรงข้าม ชื่อของ Garuda X ยังมีความหมายทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง เพราะ ครุฑ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยแทนความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและการปกป้องคุ้มครอง จึงทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของชาติ ในด้านการปฏิบัติการ Garuda X สามารถขึ้นและลงจอดได้แม้ในรันเวย์สั้นหรือสนามบินชั่วคราว ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกภูมิภาคและสภาพแวดล้อม รัศมีการปฏิบัติการกว้างขวางสามารถบินเข้าสู่เขตของศัตรูได้ลึกและกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย โครงการพัฒนา Garuda X ของไทยยังอาศัยความร่วมมือระดับนานาชาติผสมผสานกับนวัตกรรมภายในประเทศ เป้าหมายคือการยกระดับศักยภาพกองทัพอากาศให้พร้อมรับมืออนาคตและสร้างความมั่นคงด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ด้านการฝึกนักบินก็ถูกให้ความสำคัญอย่างมาก เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบให้ใช้งานง่าย นักบินรุ่นใหม่สามารถปรับตัวได้รวดเร็วโดยอาศัยซิมูเลเตอร์ขั้นสูงและโมดูลการฝึกที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ Garuda X ยังถูกสร้างด้วยแนวคิด Modular Design เพื่อรองรับการอัปเกรดในอนาคตเทคโนโลยีใหม่ๆสามารถใส่เข้ามาได้โดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานและคงความทันสมัยเสมอ เมื่อได้ยินเสียงคำรามของเครื่องยนต์ตอนขึ้นบิน เห็นแสงไฟจาก Afterburner และสัมผัสการออกแบบล้ำอนาคตคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าสนามรบแห่งอนาคตได้เปลี่ยนไปแล้ว ความคล่องตัวและความสามารถด้าน stealth ของ Garuda X ทำให้มันเป็นฝันร้ายของฝ่ายตรงข้าม เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่พาหนะรบ แต่เป็นแพลตฟอร์มยุทธศาสตร์ที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวนำไปข้างหน้าอีกหลายทศวรรษ และเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยเองก็สามารถก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าของเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ หากเปรียบเทียบในระดับสากล Garuda X จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับ เอฟ สามสิบห้า เอส ยู ห้าสิบเจ็ด และ เจ ยี่สิบ แม้จะมีขนาดกระทัดรัดกว่าแต่ความคล่องตัวความสามารถด้านเครือข่ายและศักยภาพในการพัฒนาต่อยอดทำให้มันโดดเด่นไม่แพ้ใคร อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยรักษาสมดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาค RTAF Sky Force จะยังคงนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเช่นนี้ต่อไป หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ การสนับสนุนจากคุณคือแรงผลักดันให้เรานำเสนอข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยีป้องกันประเทศและการบินทหารจากทั่วโลกมาให้คุณอย่างต่อเนื่อง